Kusud.
You abdicated your choice to this child.
Mini Dumbi.
And with every step she takes,
Lilimpi
I grow stronger.
Kusud. Kudo Solon.
There will be no salvation in the light.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท myrogaming นะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง BlizzCon นะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับหลักๆเลยวันนี้จะเป็นคอนเทนต์ของ Diablo สี่ นะครับก็คือไฮไลท์ตามข้างบนนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่อยากฟังหรือว่าเฮ้ยรีบอยากจะอ่านหรือเข้าใจที่จะอ่านมากกว่านะครับสามารถเข้าไปดูที่ Facebook myrogaming นะครับนัทแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างแล้วนะครับอ่ะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับปีนี้นะครับจะแบ่งเป็น สอง วันนะครับเดี๋ยวข้อมูลอัปเดตของวันพรุ่งนี้นะครับมันจะมี campfire เนาะเดี๋ยวนัทจะอัปเดตคร่าวๆ เพราะวันนี้จะเป็นการเหมือนกับปล่อย Overview แล้วก็ปล่อยให้เห็น Expansion นะครับ พรุ่งนี้นะครับจะเป็นข้อมูลแบบลึกๆเลยเกี่ยวกับ Season of Blood แล้วก็ Season ต่อมารวมไปถึงนะครับน่าจะมี คิว แอนด์ เอ เกี่ยวกับ Expansion หน้าด้วยนะครับอ่ะสำหรับ Season เอ้ยสำหรับ Expansion ต่อไปนะครับเขาเรียกว่า Vessel of the Hatred นะครับหรือ Vessel of Hatred นะครับของ Diablo สี่ นะถือว่าเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจ แต่สำหรับ Trailer เนี่ยถือว่ายังไม่เห็นอะไรมากแต่สิ่งที่เราจะได้นะครับคือเราจะได้ หนึ่ง expansion แล้วก็หนึ่ง class แน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะมีระบบอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่เล่น Diablo สาม นะครับน่าจะคาดหวังได้เลยว่ามันน่าจะเหมือน Reaper of Souls หรือว่าถือว่าเป็นเกมที่ออกมาจาก beta แล้วนั่นเองนะฮะเพราะตอนนี้เรียกได้ว่าเราน่าจะอยู่ใน beta ของ Diablo สี่ นะครับอ่ะสามารถที่จะเหมือนคาดหวังว่าน่าจะมาปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับไม่มั่นใจว่าไทม์ไลน์เนี่ยมันจะทับกับ พี โอ อี สอง หรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องชั่งใจดูนะครับแล้วก็ข้อมูลแน่นๆนะครับจะมาในช่วงเหมือนกับฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็น่าจะเป็นช่วงเดือนเมษาเดือนพฤษภานะครับเราน่าจะเห็นภาพกันคร่าวๆแล้วนะครับตามไทม์ไลน์ของบริษัทจะปล่อยประมาณนี้ก็คือ สาม เดือนปุ๊บแล้วก็ออกตัวเกมเลยนะครับอ่ะแต่สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับในเหมือนกับ Overview ในไม่กี่นาทีที่เราได้ดูกันเกี่ยวกับ Diablo สี่ ใน BlizzCon นะครับก็จะเป็นเหมือนกับ Season สอง Patch นะครับ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองจุดสอง แล้วก็ หนึ่งจุดสองจุดสาม นั่นเองนะฮะโดยส่วนตัวนัดชอบ อ่า direction แล้วก็ทิศทางของทาง Blizzard นะครับที่นำ Diablo ไปเพราะตอนนี้ต้องพูดตรงๆนะครับเกมที่ถือว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงของ Blizzard มีอยู่แค่ สอง เกมนะครับก็คือ World of Warcraft แล้วก็ Diablo สี่ นั่นเองนะอ่ะเราไปดูเกี่ยวกับคอนเทนต์กันดีกว่านะครับสำหรับซีซั่นสองนะครับก็คือจะ ที่มาใกล้สุดเลยนะครับ ใกล้สุดๆที่เราคาดว่าจะได้เห็นกันเลยนะครับ อ่ะอันข้างบนนี้ก็คือ Boss Ladder เราจบไปแล้ว Faster Experience Gain Increase Item Power Level Quality of Life Improvement Season สอง ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ โดยส่วนตัวของนัดนะ แต่คนที่เล่นซีซั่นหนึ่งแล้วอาจจะเบื่อ เพราะว่าซีซั่นหนึ่งถือว่าเรียกได้ว่าห่วยมากๆเลยก็ว่าได้อ่ะเราไปดูกันดีกว่านะครับสำหรับที่จะมาเร็วสุดนะครับ วันที่ เจ็ด นี้นะครับ อีกแค่ สาม วันนะครับ สาม วันหลังจากที่นัดลงคลิปไปนะ เราจะได้ patch หนึ่งจุดสองจุดสอง เลยนั่นเองนะฮะ เราจะได้ Malignant Power กลับมาแล้วนั่นเองนะฮะหลายๆคนอาจจะหุยบอสมันง่ายอยู่แล้วทำไมเราต้องมี power ที่แบบเพิ่มอีกนะครับอ่ะ ยิ่งเพื่อนๆเก่งมันยิ่งสนุกใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ อันนี้คือเหตุผลของซีซั่นสอง แล้วก็น่าจะเป็น direction ที่ทางบริษัทน่าจะทำให้ Diablo สี่ เป็นต่อไปนั่นเองนะฮะ เราจะได้ ห้า new unique ring นะครับ ก็คือ ring เรียกว่าอันเก่ากลับมานะครับ แต่นั้นไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถเลือก Malignant Power ยังไงนะ แต่ถ้าสมมุติเขาบอกว่าเป็น Unique Ring หมายความว่า Power มันน่าจะติดเกี่ยวกับเหมือนกับ Class Specific ของ Malignant Heart ที่เราเลือกตอนนั้นนั่นเองนะ คาดว่าไม่น่าจะมี Barber นะครับอ่ะน่าจะเป็นอย่างนั้นก็มี ห้า อันนะครับ แต่ละคลาสนะครับ Barbarian ได้หนึ่ง Sorcerer ได้หนึ่งนะครับ บาบาบานะครับ ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดี อันต่อมาที่นัดเรียกได้ว่าตื่นเต้นที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ได้นานเลยไม่ประมาณเดือนเดียวแค่เดือนเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือเป็นแผ่นจุดหนึ่งจุดสองจุดสามนั่นเองครับ patch หนึ่ง สอง สามนะจะมาวันที่ ห้า นะครับ เดือนธันวานะ จะมีการเพิ่มระบบใน Occultist นะครับ ก็คือ Enchanting นะ เพื่อนๆจะสามารถที่จะก่อนที่เพื่อนๆจะกดเหมือนกับ Enchant นะครับ เพื่อนๆจะสามารถเห็นได้เลยว่าเพื่อนๆจะได้ affix หรือว่า stat อะไรในแต่ละอันนั้นๆ จะทำให้เพื่อนๆตัดสินใจสมมติ เอ้ย โอเค เราจะเปลี่ยนเหมือนกับเอา vulnerable damage ออกไป เราจะเห็นได้เลยว่าเราจะได้ damage to close damage to crowd control อะไรเงี้ย มันทำให้เราตัดสินใจในการที่จะ enchant ไอเทมนี้หรือเปล่าหรือว่าจะย่อยเลยทันทีนั่นเองนะ ถือว่าดี อันนี้นัดแบบดีมาก เอออันนี้โคตรชอบเลย เออ อันนี้โคตรชอบเลย มันทำให้เรามาสามารถที่จะได้ stat item หรือว่าที่เขาเรียกว่า บี ไอ เอส item ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ อ่ะ สองอัน ที่ถือว่าเป็นโคตรไฮไลท์นะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดก็คือเป็น Abattoir of of Seer นั่นเองนะครับ Abattoir of Seer นะครับ ก็คือจะมีระยะเวลา หก อาทิตย์นะครับ คล้ายๆกับระบบ Leaderboard ของเกมทั่วไปเกมมือถือ หรืออาจจะเป็น Diablo สาม หรือเกมแบบเกมทั่วไปเลย ใครเคลียร์ได้สูงสุดนะครับ ก็จะมีชื่ออยู่นั่นเองนะ top ร้อยหรือว่าอะไรรายละเอียดนี้ต้องรอดูว่า Blizzard เขาจะบอกไง น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะ เราจะทราบกันนะครับ ก็คือใครเคลียร์ได้สูงสุดนะครับ ก็จะติด top ร้อยนะครับ และพอผ่านระยะเวลาระยะเวลาผ่านไป หก อาทิตย์ปุ๊บก็น่าจะจบซีซั่นสองพอดี ปุ๊บมันก็จะรีนะครับ แล้วก็จะ cycle ทุกๆ หก อาทิตย์ก็คือประมาณ เดือนครึ่งนั่นเองนะ ก็ถือว่าดีก็คือซีซั่นหนึ่งเราจะได้เล่น สอง รอบนั่นเองนะในการแข่งกัน ระบบนี้ แฟน Diablo สาม ขอมานานแล้วมาให้แล้วนะครับ ก็ต้องรอดูว่าระบบปรับเปลี่ยน dungeon จะเป็นยังไง หรือเขาไม่ปรับเปลี่ยน dungeon แล้วจะเป็นระบบเป็น Abattoir of Zir แทนนะครับอ่ะต่อมาเป็นคอนเทนต์นะครับที่โฟกัส End Game สำหรับผู้เล่นที่เล่นเลเวลหนึ่งร้อย แล้ว แล้วก็ฆ่า Uber Boss จนเบื่อแล้วนะครับ อยากจะหาความท้าทายก็คือยิ่งเราฆ่ามอนมันจะยิ่งยากขึ้นนั่นเองนะครับ ของรางวัลก็จะเป็น Paragon Gift ของ Lord Zir นั่นเอง อันนี้เขายังไม่บอกนะครับว่า Paragon Paragon Gift ตัวเนี้ยมันเป็นอะไร ต้องมารอดูอาจจะเป็นแบบอะไรที่ Overpower ก็ทำให้เหมือนกับบิวที่แตกต่าง แล้วก็ทำให้เราจำเป็นที่ต้องเหมือนกับโฟกัส ถ้าใครอยากจะเล่นเหมือนกับเป็นแบบตีแรงจริงๆตีเป็นพันล้านร้อยล้านจำเป็นที่จะต้องเล่นคอนเทนต์นี้นั่นเองนะ แต่ตอนนี้ก็น่าจะตีกันเป็นร้อยล้านอยู่แล้วอะต่อมาเป็น first seasonal event นะครับ ทางที่ Blizzard เขาได้บอกไปก็คือจะเป็น Mid Winter Blight Seasonal Event นั่นเองนะ มันจะเหมือนกับให้เราตีหนูน้อยหมวกแดงอะครับ แต่มันไม่ใช่หนูน้อยหมวกแดง มันเป็นเหมือนกับปีศาจที่ใส่ชุดคลุมสีแดง และอันนี้เขาก็ไม่ได้บอกว่ารายละเอียดเป็นอะไรนะว่าเราจะได้อะไร อันนี้ก็ต้องรอดู ซึ่งข้อมูลเต็มๆจะมาวันพรุ่งนี้ เดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะอัปเดตอีกทีนะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ patch ต่อไปแล้วก็อนาคตรวมถึง คิว แอนด์ เอ ด้วยนะครับอ่ะยังไงวันนี้นะขอตัวลาไปก่อนถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ช่วงที่ผ่านมาขอโทษทีนะครับนั้นไม่ได้เหมือนกับทำวิดีโอเลยหรือว่าอาจจะเพิ่งได้ไลฟ์ไปเพราะว่าช่วงนี้นะยุ่งจริงๆนะครับนะทำงานแบบเหมือนเริ่มเริ่มงานใหม่นะครับเพิ่งได้เริ่มสอนนะครับในทั้งเด็กอนุบาลประถมแล้วก็มัธยมนั่นเองนะก็ต้องใช้เวลานะครับอ่ะก็ตามนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะเติมเกมได้ถูกกว่านะครับ สามารถที่จะติดต่อผ่าน Point Sender ได้เลยนะครับทาง Point Sender เนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าสปอนเซอร์นัดนานมาก สองถึงสาม ปีแล้วคือตั้งแต่ Genshin เลยนะครับ ก็นัดอยากถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อเกมให้ถูกกว่านะครับ ประหยัดปลอดภัยนะครับ ต่อได้เลยนะครับ นัดแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ หรือว่า search แค่ Point Sender นะครับ เจอแน่นอนครับใน Facebook นะครับยังไงวันนี้นัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้แน่นอนครับ สวัสดีครับ